วันนี้นะฮะผมจะมาแชร์วิธีการถ่ายรูปภาพอาหารแบบบ้านๆเลยนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับในการถ่ายซึ่งผมได้ถ่ายจริงๆเลยนะครับเป็นการถ่ายรูปร้านอาหารผมเองเนี่ยแหละครับเอามาทดลองร้านอาหารผมเองเนี่ยนะครับคือผมจะไม่ได้ใช้ไฟสตูดิโอแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบว่าฉากเชิกอะไรที่มันสวยหรูอะไรเลยนะครับแต่ผมจะเน้นในเรื่องของการสังเกตนะครับว่าเรามีวัตถุดิบยังไงเนี่ยเรามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาจัดดูนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าผมมีวิธีการยังไงในการถ่ายนะครับขอไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะครับผมให้ความสำคัญกับการเลือก background นะครับผมก็จะสังเกตนะครับโต๊ะตัวไหนในร้านเนี่ยมันดูน่าสนใจนะครับมันดูแบบมี texture มันดูแบบว่า พื้นผิวมันดูสวยนะครับแล้วสามารถขับอาหารของเราได้ด้วยนะครับผมก็เลยไปเลือกโต๊ะเก้าอี้หน้าร้านนี่แหละครับที่ลูกค้าเขานั่งคอยนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลือกตัวนั้นเลยนะครับผมก็ ไม้มันสวยดี มีลายของไม้เนี่ยมันสวยดีแล้วก็ผมก็เลยเลือกตัวนั้นมานะครับ จากที่เลือกลายไม้เลือก background เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเลือกของทิศทางแสงนะครับผมก็จะสังเกตแสงนะครับว่าแสงมันเข้ามาทางเนี้ยแสงมันโอเคไหมนะครับดูจากทิศทางแสงรอบๆนะครับซึ่งมันจะทำให้สว่างทั่วทั้งภาพเลยผมต้องการเน้นแบบนั้นนะครับจะไม่ได้เน้นทิศทางแสงที่แบบว่าใช้ไฟมาจ่อเลยนะครับผมใช้แสงธรรมชาติเลยนะครับผมก็ดูพยายามตั้งโต๊ะหรือตั้งเก้าอี้อะไรเงี้ยให้มันอยู่ใกล้ๆหน้าต่างนะครับถ้าบ้านใครมีหน้าต่างก็ใกล้ๆหน้าต่างใกล้ๆแสงเอาไว้นะครับ มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าอย่าถ่ายในที่เรียกว่า ในที่มืดๆนะครับเพราะในที่มืดๆมันจะไม่สวยถ่ายภาพอาหารจะไม่สวยเพราะมันจะมีน้อยมีอะไรเงี้ยภาพมันจะไม่สวยเราก็เลยให้ความสำคัญกับแสงมาถึงแม้เราไม่มีไฟสตูดิโอไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ต้องสังเกตแสงให้มันเรียบร้อยด้วยนะครับว่าแสงมันเข้ามาทางไหนเราก็ดูแสงเอาเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะเน้นในเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะครับครั้งนี้เนี่ยผมจัดองค์ประกอบแบบสมดุลนะครับผมจัดองค์ประกอบแบบสมดุล มีความ balance กันนะครับว่าระหว่างว่าสมมติผมเอา เมนูหนึ่งไว้ตรงนี้ให้มันหนักถ่วงฝั่งหนึ่งนะครับอีกเมนูหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องมาถ่วงกันให้ภาพมันดูมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งหนึ่งหนักอีกฝั่งหนึ่งไม่มีรูปอะไรเลยนะครับมันก็จะดูแบบว่ามันหนักไปข้างนึงมันเอียงไปข้างนึงแต่ถ้าเราแบบจัดองค์ประกอบแบบสมดุลกันนะครับ มันมีการวางพ็อปวางอะไรให้มันสมดุลกันแล้วมันมีการเชื่อมโยงของสินค้านะครับไม่ใช่มันมีความเชื่อมโยงของอาหารนะครับระหว่างสมมติผมถ่าย สปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนใช่ไหมผมถ่ายปุ๊บผมก็มีเครื่องเคียงมีพริกแห้งมีแฮมมีอะไรอย่างเงี้ยมีจานมาวางมีช้อนมาส้อมมาวางก็ได้ด้วยนะครับเราก็พยายามทำให้ภาพมันดูสมดุลนะครับเพราะว่าผมถ่ายเนี่ยผมไม่ใช่ว่า ถ่ายแล้วได้เลยนะครับผมก็ต้องมีการดูก่อนแล้วก็มีการจัดวางดูนะครับ มาดูสมดุลไหมองค์ประกอบเนี่ยมันดูสมดุลไหมไม่ใช่ว่าเราวางปั้งถ่ายอย่างเดียวเลยมันดูไม่มีความเป็นศิลปะใช่ไหมเราก็เลยวางให้มันดูมีความสมดุลกันนะครับอันนี้ก็คือการจัดองค์ประกอบแบบสมดุลนะครับครั้งนี้ผมเลยแบบเน้นในเรื่องการจัดองค์ประกอบแบบสมดุลนะครับก็คือเราครั้งนี้ผมถ่ายสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนเนี่ยก็คือ เป็นเมนูอาหารเราถูกไหมเป็นเมนูอาหารเราเนี่ยเราต้องเน้นตรงนี้ให้มัน เด่นๆเลยหนึ่งอย่างนะครับแล้วผมก็เอาตัวเสริมเนี่ย มาถ่วงน้ำหนักกันนะครับมาถ่วงน้ำหนักกันระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยตัวเสริมเนี่ยให้มันมีความ balance ซึ่งกันและกันมันมีความสมดุลซึ่งกันและกันเนี่ยผมก็เลย พยายามจัดองค์ประกอบพวกเนี้ยมันก็ จัดเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า คือบางทีเราคิดว่าเนี่ยมันสมดุลดีแล้วนะครับแต่เวลาถ่ายออกมามันไม่ใช่ครับมันก็เลยต้องจัดองค์ประกอบนิดนึงนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมก็นำมาเลือกรูปนะครับเลือกรูปว่ารูปอันไหนมันสวยแล้วสามารถเอาไปโฆษณาเมนูอาหารใหม่ของร้านหรือเมนูแนะนำของร้านได้นะครับผมก็เลือกรูปเลือกรูปเลือกเลือกเลือกนะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับผมถ่ายมานี่น่าจะเยอะอะครับเพื่อเอารูปเดียวนะครับถ่ายน่าจะมาหลายสิบรูปอยู่เหมือนกันนะครับเอาหนึ่งรูปนะครับ เมื่อเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับผมก็นำมาแต่งรูปนะครับนำมาแต่งรูปผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายครับปรับแสงนะครับปรับแสงของรูปภาพให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วมันดู ให้มันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อปรับแสงเสร็จแล้วนะครับอันไหนที่มันเป็นสิ่งสกปรกหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถนำมาออกไปได้นะครับ อย่างเช่นเป็นเศษอะไรเงี้ยมันมีจุดดำๆจุดอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูไม่พึงประสงค์แล้วดูแล้วลูกค้าเขาไม่โอเคกับเราเนี่ยเราสามารถนำเอาออกไปได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะดูประมาณนี้นะครับในการถ่ายนะครับแล้วเราก็มาแต่งรูปอะไรเงี้ยให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ของเราที่เรามีในแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีเนี่ยแค่นี้แหละครับมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเราจะทำเป็น เมนูแนะนำทำเป็นใส่ป้ายอย่างเงี้ยแปะที่ร้านก็ได้นะครับหรือปริ้นออกมาแปะที่ร้านสวยๆเพื่อว่าเวลาลูกค้าเขามาเห็นเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าที่ร้านนี้เขามีเมนูใหม่มานะครับมีเมนูแนะนำมาเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับหรือมีติดคำถามยังไงนะครับสามารถส่งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหรือส่งเข้ามาคุยกันใน LINE @บุญแต่งได้ด้วยนะครับหรือเข้าไปในเว็บไซต์บุญแต่งสอนแต่งภาพได้ด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะไม่ได้พลาดคลิปอะไรต่างๆของผมเลยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ